พอแล้วยัง
ทำสวนน้ำ
ลูก ลูกจ๋า น้ำฝน ทำอะไรเนี่ย เล่นอะไรวะ เล่นขี้ดิน ใช่ไหม เล่นขี้ดินใช่ไหม
ทำเป็นเรืออยู่
ฮะ
ทำเป็นเรืออยู่
ทำเป็นเรือ เรือผาโขดนี่นะ
ก็เอาฝานี่นะ
เดี๋ยวนะ โอ้ โอ้ ดีมาก ขี้มูกก็ไหล เจอแล้ว เล่นไป
เข้าไป อุ้ย
อะไร ชอบไหมขี้ดินอ่ะ ชอบกะ ไปเล่นในกลางโรงนาปู้นนะ นั่นน่ะ น่ะ กลางโรงนาน่ะ ไปเล่นไหม กลางโรงนา น่ะ น่ะ
มันต้องสั่งน้ำไป
นั่น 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 สกปรก เรียนยังไม่เสร็จเหรอเนี่ย ฮะ ฮะ
ปั้นเป็นวงกลมอยู่
ปั้นเป็นวงกลม
ปั้นไม่ได้ ลายๆ
อ๋อ มือเลอะหมดแล้ว
อะไรที่เปื้ออะ มันทำไม่เป็นอะ มันไม่ยอมแข็ง
ไม่ยอมแข็ง ไม่แข็งหรอก
แข็งอะ เอาอันนี้ดีกว่า
อันไหนอะ
ก็ไม่ได้ ทำไมมันฝนตกเนี่ย
เปิ้งกับชื่อเนาะ ชื่อน้ำฝน เล่นขี้เลน เล่นน้ำโถน ใช่ไหม ฮะ
อะไรอยู่ตรงนั้นนะ ไม่มีอะไร
พอแล้วยัง จะได้ล้างเท้าล้างมือเลย หืม พอแล้วยัง หืม
ทำสวนน้ำ
ทำสวนน้ำ
สวนน้ำ ขุด
ตรงนี้เดี๋ยวทำอะไร ทำอะไรตรงนี้
ตรงนี้ทำสวนน้ำอยู่แล้วทำไมมดมาเล่นน้ำทำไมเนี่ย
มันก็อยากเล่นน้ำไง
ลูกยังทำสวนน้ำอยู่เลย แล้วทำไมมดมาเล่นด้วยอะ
ว่ามันอยากเล่นไง
มันอยากเล่นน้ำ มันรออยู่อะไรตรงนั้นน่ะ
หืม
มันรออะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เดินไปเดินมา
ผมมันจะไหลไง
นี่มันไปนู่นแล้ว มันไปบอกเพื่อน มันไปบอกเพื่อนเหรอ ไอ้เจ้ามดอะ ทำไมมดมันเหยียบน้ำอะ
เออ ก็เหมือนลูกนั่นกะ ลูกเรียนนำเลย
ลูกยังเล่นคีปเปอร์อย่างเดียวอยู่เลย ลูกจะทำสวนน้ำให้มดอยู่ แต่ว่าน้ำมันไม่เข้ามา
ให้มดว่ายน้ำเลยเหรอ
มดว่ายน้ำ
นั่น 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 นั่น
ลื่นอะ
เออ ห้ามเรียนนี่ลื่นก็
ไม่ใช่ อันนี้มันฝนตกมาแล้วมันทำให้ลื่นแล้ว ตรงนี้มันจะมีอะไรบางอย่างด้วย
อ้าว ทำอะไรนั่น หืม ทำอะไร
ทำสวนน้ำให้มดอยู่ไง